สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง fun volleyball นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวล่าสุดของลีกตุรกีกันสักนิดนึงนะครับ ก็มาพูดถึงคนนี้เลยนะครับ ลิลาเซนกุล มือเซตสาวสวยจากตุรกีนะครับ ล่าสุดนี้ก็ลิลาเซนกุลก็ได้แยกทางกับทีมซาริเย่ของเพียวบิมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และก็ได้ไปเซ็นสัญญาร่วมทีมใหม่ของเธอก็คือทีมดังทีมนี้เลยครับ Sigortashop เตรียมช่วย Sigortashop ลุยลีกตุรกีในเลกสองนี้ครับ คือ Sigortashop นี่ก็เป็นทีมดังทีมหนึ่งในลีกตุรกีเลยนะ ถือว่ามีสปอนเซอร์ทีมสนับสนุนเนี่ยเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับ ทีมนี้นี่คือมีตัวเซตตัวหลักจากทีมชาติเบลเยียมนะครับ อย่างเอลกาแวนเดอร์ไวเวอร์นะครับ ก็เป็นกัปตันทีมนะจากเบลเยียมครับ ก็ได้ออกจากทีมนะครับล่าสุด เพราะว่าเธอได้รับข้อเสนอที่ดีกว่าจากลีกโรมาเนียนะทำให้เธอเนี่ยก็ได้ตัดสินใจยกเลิกสัญญากับ Sigortashop ทันที และก็ไปร่วมทีมกับลีกโรมาเนียแล้วนะครับล่าสุด ทำให้ทาง Sigortashop นี่คือขาดตัวเซตตัวหลักไปคนหนึ่งนะครับ ก็เลยดีลตัวลิลาไป และลิลาเธอก็ได้รับข้อเสนอจาก Sigortashop และได้เซ็นสัญญากับ Sigortashop ไปทันที ยังไงถึงแม้ว่าลิลาเนี่ยจะไม่ร่วมทีมกับซาริเย่ของเพียวบิมแล้ว แต่เราก็สามารถรอเชียร์และก็ฝากเป็นกำลังก็ฝากเป็นกำลังใจและก็รอเชียร์ลิลากับทีม
แต่ก็ แต่เรา
Sigortashop ทีมนี้ด้วยนะครับ เห็นว่าเธอเนี่ยเพิ่งหายจากอาการป่วยด้วยนะครับ ล่าสุดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เธอเยอะๆเลยเนาะหลังจากที่แฟนๆเนี่ยทราบว่าลิลาเธอได้ไปร่วมทัพกับทีมใหม่เนี่ย ต่างก็มาบอกกันครับว่าคงได้ไปเป็นมือเซตเบอร์หนึ่งของทีมแน่นอน เพราะว่าไปแทนสาวแวนจากเบลเยียมด้วยนะครับ ยังไงนั้นเราก็ฝากรอเชียร์รอดูรอติดตามสาวลิลากันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยสวัสดีครับ